โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น VR ใน YouTube กันนั่นเองวู้ซึ่งผมก็จะมาเล่น VR ใน YouTube นะครับ ผมเห็นเพื่อนผมทำละ ก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนก็ไปหาเล่นกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนั้นก็พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย มันก็จะเป็น VR แบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ไม่สะดวก นี่นะครับ360องศา เฮ้ยทำไมมันเป็นภาพแบบนี้ อะไร แล้วเราอยู่กับใครวะเนี่ย ไม่คือทำไม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาได้แล้วครับทุกคนนี่แบบเต็มจอเลย ตอนเราเปิดมานะครับเราก็จะมาอยู่ในห้องผู้หญิงคนนึงแล้วเขาก็กำลังใกล้หน้าเรามากๆเลยนะทุกคน อะไรเฮ้ยโรคจิตปะเนี่ยโรคจิตปะเนี่ย เฮ้ยแล้วก็คลิปนี้นะครับก็จะสั้นหน่อยนะเพราะเนี่ยมันจบแค่6นาที30วินะ จบแค่นั้นก็คือจบแค่นั้นนะครับ โอ้ เราอยู่กับเธอได้ไงเนี่ยภาพก็จะเบลอๆหน่อยนะ360องศานะ ผมตั้งใจจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าลืมครับ เลยทำอันอื่นก่อนอะไร อะไร เฮ้ย อะไรอ่ะภาพเริ่มชัดแล้วนะ เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะทำไมทำหน้าบูด อะไร อะไรของเขาอ่ะ เฮ้ยมีหางวะ คนปะเนี่ย มันนั่งเล่นอุ้ยเก่งจังเลย โอ้ อุ้ยโดนัท อุ้ย มันหันหน้ายากจังวะ อะไร หัวเราะทำไมวะ ไม่รู้เรื่อง อะไรมองหน้าทำไม อ๋อให้ดูทีวีอ๋อ ให้ดูทีวี <laughs> จ้องหน้านานเกินโดนไล่ให้ไปดูทีวี ก็มาที่รถไฟ โอ้ รถไฟ นี่จะอะไร อ๋อดูนู่นดูนู่นดูนู่น ท้องฟ้า ให้ดูทำไมวะ เอ้า แล้วบอกให้ดูนู่นแล้วมามองเราอ่ะ เอ้า แล้วก็ยิ้ม แต่วิวก็สวยนะ ภาพเขาถือว่าเอาทำมาได้ดี อะไร มองไร สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ พิมพ์ใน YouTube ได้เลยว่า VR 360 อย่าลืมเติมองศาด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าอนิเมะนะครับ VR 360 องศาอนิเมะนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นให้ดูนะครับ ว่ามันต้องเขียนยังไงนะทุกคน ปึ๊บ มันต้องเขียนแบบนี้นะทุกคน เออ มันต้องเขียนแบบนี้ โอ้ ไปต่อไป โอ้ อยู่บนเรือ อะไรอะไร อ๋อ ให้ดูนู่น อ๋อ โอ้ เครื่องบิน เครื่องบิน ดูเครื่องบิน ขยับหน้าจอยากจังวะ แต่ผมไม่แน่ใจนะคะว่าในคอมมันจะได้หรือเปล่านะ แต่ผมว่าในโทรศัพท์น่ะง่าย ฮ่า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 หัวเราะทำไม โอ้ เรือยอชต์ มีหางด้วยวะ ภาพก็ทำออกมาได้ดีอยู่นะครับทุกคนดู โอ้ โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห นี่เราอยู่อะไรนะ กลางทะเลหรือเปล่าเนี่ย ไฟ ตรงนี้เป็นที่รอรถไฟ โห ถ้ามีที่ โว้ย ไม่ God อะไรเนี่ย โอ้ย โรคจิต โรคจิต โย ช่วยผมด้วย ผมจะโดนแล้ว ไม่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 หันออกหันออก ไม่ไม่ไม่ออกไปออกไป อย่าโอ้ย ออกไป อย่าอย่าอย่า ถ้ามันมีแบบ ที่รอรถไฟแบบเนี้ย ผมว่ามัน เพี้ยนเกินไปแล้วดูดิ ใครมันจะมานั่งรอตรงนี้แต่ว่าโอ้สวยมากเลยอะ อันนี้ก็ยืนเล่นมองนู่นมองนี่อยู่นั่นแหละ โอ้ คิดได้ไงเนี่ยที่รอรถไฟกลางทะเล อะไร แล้วนี่อะไร ขยับหน้าจอยากจังวะ อ๋อ ดูนู่นดูนู่น มันก็เอา อุ๊ย อะไรอะ กลับมาบ้านแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 15 นาที โอ้โห กินเบียร์ เรายังไม่เห็นกินเลยอ่ะ อ้าว โอ้โห หน้าแดงตัวแดงหมดละ อะไรครับเนี่ย อนิเมะอะไรเนี่ย 5 ทุ่ม 16 นาที ตะเกียบหยิบไม่ได้อ่ะ ว้าวโอ้ยอยากกินน่ะกินด้วย กินป้อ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 น อ้าวเฮ้ย บีดผมเขาบีดผม กินกินเอามา อร่อยอยากกินเบียร์ เอาเบียร์มากินได้ไหม แล้วก็ เอ้าแล้วทุกคนนั่นแหละเอ้า เอ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยเขากำลังแค่ขี้หูให้ผมอยู่แน่ๆเลย เอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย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  โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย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  อะไรวะเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่ โรคจิต เมาแล้วเนี่ย ไม่ อะไร โอ้ยยังไม่จบอีกเหรอวะ โอ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยหนักกว่าเดิมอีก เอาเมา นะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นก็ เดี๋ยวผมเอาชื่อให้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนี้เนาะ พร้อมแล้วก็ ลาก่อนนะครับ Goodbye เอ้า